สวัสดีค่ะ พาทุกคนมา ทำน้ำกระเจี๊ยบ กินกันค่ะ อากาศร้อนๆอย่างนี้ เราต้องทำน้ำกระเจี๊ยบกินกัน นี่ได้กระเจี๊ยบมาแล้วค่ะ ทุกคนเอามาล้าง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  ล้างเสร็จแล้วเราก็ไปต้ม กับน้ำตาลนะคะ ต้มจนเปื่อย จนน้ำสีแดงออก จนเนื้อกระเจี๊ยบเป็นสีขาวนะคะ ก่อนจะเอาลงต้มก็ ล้างจนสะอาดกรองเอาน้ำ ที่ล้างออกให้สะอาดก่อนแล้วก็ต้มเนาะต้มกับน้ำตาลค่ะทุกคนต้มจนเปื่อยดีนั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็ มาชิมนะคะ มาชิม ว่าหวานดีไหม ถ้ามันหวานดีก็พอนะคะ ใส่น้ำตาลตามชอบใจนะคะ แต่ไม่ต้องหวานมากหรอก ให้มันมีรสเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็ถ้ามัน ไม่เปรี้ยวพอนะคะ อยากจะให้กลมกล่อมจริงๆ เราต้องใช้มะนาวเพิ่มนะคะ นี่มะนาวแป้นพิจิตรของเรา ไม่ใช่แป้นพิจิตร <laughs> มะนาวไร้มะนาว ด่านเกวียนค่ะ เป็นมะนาวกึ่งไร้เมล็ดนะคะ พันธุ์ นี่จะเปลือกบางแล้วก็หอมเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ มีรสเปรี้ยวจัดนะคะ แล้วก็เอามา ใส่ บีบ กรองเอาเม็ดหรือเศษอะไรออกสักนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาไปต้มรวมกับน้ำกระเจี๊ยบ ใส่เกลือเพิ่มเติมนิดหน่อย ชิมดูพอกลมกล่อมนะคะ ทุกคน ทำไว้ค่ะ ทำแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ต้มให้เดือดนานๆ เราก็จะได้แบบ ให้เขาสุกดี ใส่ตู้เย็นไว้เราจะได้ไม่บูดนะคะ จะได้ไม่บูด